เชีย โอ้
勝ったら全国。
อีซางิโยอิจิ เหี้ยเพลงแม่งเดือดจังอะ เพลงเดือดจังอะ
全国、全国、
ระดับประเทศ
全国、全国、こっちじゃポンカツ。
เสื้อทีมเยือนแม่งเหมือนนาโปลีเอ้ยเหมือนไอ้นั่นเลยวะ
シュート。
ทีมอะไรอิตาลีผมลืมชื่อไปละสีเขียวๆอะ
国。
เอาแล้วเพื่อนโล่งส่งไม่ส่ง
パスだしょ、1点。
O for one
そうだ、サッカー は
one for all all for one ว่ะ
11人でやるスポーツだ。
กีฬาเล่น11คน จะบอกนะเพื่อนยิงไม่เข้า
これでどうなって嘘。
What ขอโทษนะฮาววะ นี่กองหน้าอีกฝั่งแล้วนะ กองหน้าปี2ว่ะ ว่าโดนแน่ โอ้มุมกล้องแม่งดีว่ะ 2-0
キラ選手は日本サッカー界の宝と言われています。
ปวดหัวเลย
アンダー18代表への飛び級招集も決まったそうですが、意気込みは？
U18 ว่ะ
そうですね。
perfect ไปไหนวะเตะบอลเก่งใช่ไหมสาวๆตามหลงรักมึงจะ perfect ไปไหนเนี่ยดูเป็นตัวแบบตัวศัตรูของพระเอกที่แม่งโคตรจะ perfect นะในขณะที่พระเอกแม่งเหมือนตรงข้ามทุกอย่างเลยนะ
今の僕があるのはこのチームのみんながいるからってことだけっすね。
โอ้คนดีเกิน ไอ้เหี้ยมึงคนดีเกินอ่ะ
よく戦った。3年はこれで引退だ。チームとして一緒に戦った日々を誇りに思え。
โอ้โห ร้องไห้
この負けがいつかお前らの人生で
ไอ้เหี้ยโค้ชร้องไห้ เจ็บใจดิ
無駄じゃなかったと思える時がきっと来る。
คุณก็น่าจะเห็นว่าผมเล่น Football Manager แล้วเป็นไงใช่ไหมผมแพ้ซีนแบบนี้ว่ะเหี้ย จะร้องไอ้สัตว์แต่พระเอกแม่งไม่อินเหรอ <laughs> พระเอกแม่งไม่อินไอ้สัตว์
いや、全国にも届かなかった。
ก็ไม่แปลกที่จะคิดอย่างนั้นนะ
県予選で敗退したチームだ。
เพราะว่ามันแพ้เนาะเอาไงต่อ
すみません、ノア様。
โนอาวะใครวะ ฮะ
あなたのようなスーパースターに。
โนเอลโนอาวะทีมชาติฝรั่งเศสอ่ะมึงใครก่อนกูไม่เคยเห็นหน้ามึงในทีมชาติฝรั่งเศสมาก่อนเลย
俺はなれそうにありません。
น่าจะเป็นไอดอลแน่เลย
あなたに憧れて
แต่เสื้อฝรั่งเศสแม่งทำเหมือนอยู่นะ
ずっとサッカーを続けてきました。
คงชอบเตะบอลมากเลยใช่ไหมเนี่ย
でも夢は夢で終わってしまいそうです。
โอ้โหมึงแค่แพ้บอลโรงเรียนบอลแบบบอลนักเรียนป่ะทำไมมึงต้องเจ็บใจขนาดนั้นวะเหี้ยเกินไปผมว่าถ้ายังเป็นเด็กอยู่จะคิดงี้มันก็คงพอเข้าใจได้นะแต่ผมว่าวิธีคิดมันแบบค่อนข้างจะแบบกดดันตัวเองเกินไปว่ะผมว่านะอยากติดทีมชาติญี่ปุ่น
代表のエースストライカーになって、そしてワールドカップ優勝するっていう
เวิร์คคัพกับญี่ปุ่นเหรอมึงหวังยากไปปะวะ
俺のアホみたいな夢が、もしあの場面で
คิดว่าถ้ายิงเองจะเป็นไง
パスじゃなくて
เรียบร้อยมั่นใจ
シュートを打ってたら、俺の運命は変わってたのかな。
ผมเข้าใจแม่งอยู่นะมันก็เกิดความสงสัยในตัวเองใช่ปะล่ะว่าแบบจะเปลี่ยนไปไหมผลลัพธ์จะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยแต่ผมกลับรู้สึกว่าช้อยณเวลานั้นก็คือถ้าไม่ส่งเองก็ต้องยิงเองนะถ้ายิงเองแล้วไม่เข้าจะหนักกว่านี้ไหมเพราะว่านักกีฬาบางคนเนี่ยแบบยิงจุดโทษไม่เข้าเงี้ยแม่งเป็นตราบาปไปชั่วชีวิตเลยก็มีเหมือนกันนะเว้ยนักบอลจริงๆบางคน เสียใจอะดิโกรธแค้นออกมาดิ เข้าใจ feel แม่งได้อยู่นะ แม่งคงอั้นมานานมากอะ
ただいま。
โหบ้านดูดีอยู่นะทรงบ้านมันดูวาดแบบไม่ค่อยเห็นบ้านทรงนี้เท่าไหร่ในญี่ปุ่นนะไม่ค่อยเห็นนะแต่มันทำน่าสนใจดี
おかえり。どうだった試合。
แม่ป่ะนะ
負けた負けた。お腹すいた。
そういえばよっちゃん宛てにお手紙来てたよ。
จดหมายว่ะ
日本フットボール連合ってとこから。
สมาพันธ์บอลญี่ปุ่นเว้ย
え、強化指定選手。
พัฒนาความเก่งกาจ
とりあえずいいことよね。
นั่นดิ
よくわからん。
เดี๋ยวนะการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบไอ้นี่ปะพ่อแม่มีไว้ทำไมไม่รู้อะสมาพันธ์บอลญี่ปุ่นนะครับ JFA
ここで合ってんのか？
あれ、一南の潔くんだよね。
อิซังิคุง
君も呼ばれたんだ、やっぱり。こないだはどうも。わかる？俺のこと。
お、
เอ้ยโดนทักอย่างนี้
キラ君。
คิระคุงว่ะ
もちろんです。この間負けた相手だし。
俺めっちゃ覚えてるんだよね、君のこと。
แหม มึงทักอย่างนั้น
プレー視野広いっつうか、サッカー IQ 高いっつうか、一緒のチームだったらめっちゃいいパスくれそうだなって。
ผมเห็นอย่างนี้แล้วผมหมั่นไส้ชิบหายเลยว่ะมันจะมีตัวละครในอนิเมะประเภทหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าแม่งจะไม่มีทางรู้ตัวหรอกว่าคนหมั่นไส้แม่งอยู่
ここっぽいけど。
คนเพียบว่าแล้ว แต่ละคนแม่งหน้าไม่ธรรมดาเลยเรามานั่งเดากันไหมน่าจะไอเนี่ยตัวเนี้ยแหละดูเป็นตัวละครที่มีอะไรไอนี่ด้วยอยู่ข้างๆเนี่ยผมเห็น3ตัวแล้วน่าจะ4ไอนี่5เลยเพราะเสื้อแปลกไอนี่6อยู่มุมแล้วก็7ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ตำแหน่งหรอกบอกไม่ได้เหมือนกันนะแต่ตัวเอกแน่นอนอะ
高校ナンバーワン高身長の石川西岡もいるじゃん。
กองหน้าที่สูงที่สุดว่ะเมสซี่แห่งอาโอโมริเกินไป
おめでとう、才能の原石どもよ。お前らは俺の独断と偏見で選ばれた
กองหน้าอยู่ 18
18歳以下のストライカー300
ส่วนตัวด้วยว่ะอคติส่วนตัวทั้งหมด300คนไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเชี่ยมีแต่กองหน้าทั้งนั้นเลยเหรอ
名。
今なんつった？ワールドカップ優勝？
แล้วทำยังไงอ่ะมันจะใช้วิธีการอะไรยังไง
誰だろう。
シンプルに言おう。日本サッカーが世界一になるために必要なのはただ一つ。革命的なストライカーの誕生です。
ถ้าอยากให้เป็นอันดับหนึ่ง พ่อมึงแล้วมึงคิดว่ามันสร้างได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
俺はこの300人の中から世界一のストライカーを作る実験をする。
ไอ้เหี้ยผมว่าไอ้300คนนี้แม่งคือตัวทดลองแล้วปะดูยังไงก็จับเป็นตัวทดลองชัดๆอะ
お前らは今日からここで共同生活を行い、
เชี่ยโรงเรียนเตรียมพิเศษปะเนี่ย
俺の考えた特殊なトップトレーニングをこなしてもらう。
เย็ดเค
家には帰れないし、今までのサッカー生活とは299名を蹴散らして
กลับบ้านก็ไม่ได้ นั่นไง Battle Royale จริงๆด้วยสัตว์
最後に残る一人は世界一のストライカーになれる。
โอ้โห
説明は以上。よろしく。
เกินไปปะวะ
すみません。今の説明では同意できません。
เอาแล้ว
僕らにはそれぞれ大切なチームがあります。
เออนั่นดิ
全国大会を控えている選手もいます。
ต้องไปแข่งด้วย
そんなわけのわからないものに僕はチームを捨てて参加することはできません。
เรื่องนี้ที่ผมสนใจเป็นพิเศษเลยนะคือถ้าวัดกันตามสเกลนี้นะสเกลที่ตัวละครมันกำลังเล่าอยู่นะระดับประเทศโรงเรียนระดับประเทศของเยาวชนม.ปลายมีกองหน้า300คนนี่เท่ากับว่าปีนึงผลิตนักเตะแค่ตำแหน่งกองหน้าอย่างเดียวก็300คนแล้วอะเพื่อเข้าสู่ลีกเยาวชนลีก U18 หรือว่าจะเป็นลีก2หรือว่า J ลีกนั่นแค่กองหน้าตำแหน่งเดียวก็300คนแล้วยังไม่รวมตำแหน่งอื่นๆอีกผมว่าแม่งน่าสนใจมากเลยนะเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยถือว่าน่าสนใจมากเลยแต่ไม่รู้ว่ามันอิงมาจากความเป็นจริงไหมนะแต่ผมว่าน่าจะอิงอยู่มั้ง
そっか、重症だな
เชี่ย
お前ら。
โดนเนี่ย
バックオフ。帰りたいやつは帰っていいよ。
อยากกลับก็กลับไป
世界一のストライカーになることよりも、こんなサッカー後進国のハイスクールで一番になる方が大事か。
ไอ้เฮียแม่งก็จริงเหมือนกันนะเอาตรงๆไหมอะสำหรับบางคนชั่งน้ำหนักกันดูแล้วคือถ้ามองว่าเรื่องพวกนี้แม่งเป็นเรื่องที่แม่งดูไม่น่าสนใจแล้วก็กลับก็ได้แต่กลับกันไอ้นี่แม่งก็มองว่ามึงไม่อยากเป็น striker หรือกองหน้าอันดับหนึ่งของประเทศแต่ว่าแต่ก็ไม่มีอะไรจะการันตีป่ะว่ามึงจะได้
お前らみたいなのが日本の未来背負ってると思うと絶望だわ。日本サッカーの組織力は一流だ。それ以外は間違いなく二流だ。教えてやる。サッカーってのはな、相手より多く点を取るスポーツだ。
โอ้เฮียแรงสัตว์ ก็ไม่ผิดแต่ก็ไม่ได้ถูกไปทั้งหมดมันก็พูดถูกอยู่นะว่าไหมมันก็พูดถูกอยู่นะ
不快です。撤回してください。日本代表には尊敬する選手がいっぱいいる。僕たちは彼らが11人で戦う姿を見て育ったんです。
ทำไมมึง
彼らは僕のスターです。あんた間違ってるよ。
เอาตรงๆไหมผมสองจิตสองใจนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับไอตัวบนเวทีมากนะแต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกของไอคนที่อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะว่าฟุตบอลแม่งก็ต้องเล่นให้สนุกด้วยอะไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวกูของกูอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ไอที่ข้างบนมันพูดมันก็ไม่ผิดอะ
日本代表？
ตัวแทนทีมชาติ
そいつらってワールドカップ優勝してなくない？世界一になる話してんだけど。味方にアシストして1対0 で勝つより、
โนเอลนัว
俺がハットトリック決めて3対4で負ける方が気持ちいい。
จะบอกว่าแพ้ด้วยสกอร์ 3-4 ยังดีกว่าใช่ไหมผมว่าแม่งเป็นแนวคิดฟุตบอลที่โบราณเหี้ยๆเลยนะนี่คือคำพูดของคนที่เอาชนะเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดจะได้รางวัลบัลลงดอร์
今世界一のストライカー
ฮะ
ノエル・ノアの言葉。
มึงบัลลงดอร์ไอ้นี่เนี่ยนะชนะโรนัลโดชนะเมสซี่มึงเหรอ
エリック・カントナ曰く、
เอริกคันโตน่าวะ
チームなんてどうでもいい。
ทีมจะเป็นยังไงก็ช่าง
俺が目立てばいい。
เดี๋ยวกูว่ากูไม่เคยได้ยินคันโตน่าพูดงี้นะกูว่าคันโตน่าไม่น่าใช่คนอย่างนี้นะหรือเคยวะว่าไม่ใช่วะเปเล่วะ
世界一のフォワード、ミッドフィルダー、ディフェンダー、ゴールキーパー、どれを聞かれても自分だと答える。
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะจริงเว้ยของเปเล่อะเพราะคำตอบดูเป็นเปเล่มากๆอะ
どうだ、最悪だろ。
จริง
でもこいつらがナンバーワンなんだ。
ง่ายๆเลยเว้ยมึงจะไม่มีทางเป็นเบอร์หนึ่งได้ถ้ามึงไม่ใช่คนเหี้ยซึ่งเรื่องนี้จริงและก็ไม่จริงคือผมว่ามันขัดแย้งกันนะเราพูดได้ไหมว่านักบาสระดับหนึ่งที่เก่งตลอดกาลนะจอร์แดนโคบี้บางคนก็บอกเลบรอนเจมส์ดิบางคนบอกโคบี้ดิบางคนก็บอก MJ จอร์แดนเท่านั้นสิวะอะไรเงี้ยแต่3คนที่มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันเหมือนๆกันก็คือความเป็น egotistic หน่อยๆเหมือนกันนะในแง่ของความเป็นนักกีฬาแบบว่าเอาจริงเอาจังกับการแข่งขันมากอะและยอมเป็นคนที่ดูชั่วร้ายในสายตาคนอื่นเพื่อที่จะได้ไปอยู่บนจุดสูงสุดอะผมว่ามันก็จริงอะแหละแต่แบบการ์ตูนเรื่องนี้มันแสดงออกในแง่ที่แบบว่าแม่ง dark ชิบหายเลยนะว่ามึงอยากเก่งมึงก็ต้องอีโก้ให้สุดอะไรเงี้ย
こいつの言ってることは
นี่ไงไอ้เหี้ย
この国に俺はそんな人間を誕生させたい。
เอาแล้วไปจุดไฟจุดความมืด
きっと間違ってる。
ใช่ไหม
この299名の屍の上に立つ。
สร้างคนที่ยืนอยู่ ฮีโร่ว่ะ
無理だ。だって俺は何の実績もない。
ไม่เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยวะ
想像しろ。舞台はワールドカップ決勝。
นัดชิง World Cup ว่ะ
8 万人の大観衆。
80,000 คน
お前はそのピッチにいる。スコアは0対0。
ไอ้ลูกแบบนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรวะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่จาบูรานี่หรือเปล่าหรือปีไหนสักปีนึงอะแต่ลูกทรงเนี้ยคุ้นมากเลยทรงที่มันเป็น World Cup เงี้ย
トプレー。味方からのパスに抜け出したお前は、パスを出せば確実に1点が奪える場面。全国民の期待、優勝のかかったそんな局面で
ความหวังของคนทั้งชาติว่ะ ยิงแม่ง
迷わず打ち抜ける。そんなイカれたエゴイストだけこの先へ進め。
เชีย
ゴールを何よりの喜びとし、その瞬間のためだけに生きよ。それが
โอ้โหแม่งโคตร dark เลยเหี้ย
ストライカーだろ。
俺は
กองหน้า
ストライカーだ。
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
世界で一番フットボールの熱い場所、
Blue Lock ว่ะ
それがblue lock。
よかった。知ってる人が同じ部屋で。
キラ君、
เอาแล้ว
俺も安心する。
服飛んだ。
おお、全然大丈夫です。
下気をつけろ。
おお、
What the fuck
どんな夢見てんだ。
อะไรวะเนี่ย
君、あのキラリョウスケすげえ本物じゃん。よろしく。俺さ、寺の息子なんだけど絶対継ぎたくなくてさ。
อ๋อบ้านเป็นวัดแต่ไม่อยากเป็นเณร
だからさっきあいつの話聞いて震えたね。人生変えるチャンス来た。
ผมว่าแม่งต้องมีคนคิดอย่างนั้นเหมือนกันเยอะนะใช่ป่ะแบบว่าตัวเองไม่ได้มีจุดเด่นอะไรอะแต่ว่ามาเพื่อแบบว่ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ
着替えは終わったか？
才能の原石どもよ。
ทำไมมันชอบใช้คำแบบนี้วะ
今同じ部屋にいるメンバーはルームメイトであり、
Roommate โอ้โห
お前らの能力は俺の独断と偏見で数値化されランキングされてる。
ใช้ความเห็นและคติตัวเองแปลงเป็นเลข
300人中何位かが一目でわかるようにな
อ๋อมันคือการใส่แรงให้แล้วเหรอเชี่ยห้องเกือบโลเลยมีการขยับแรงไปมาในแต่ละวันด้วย 5คนแรก
そしては無条件アンダー20ワールドカップ一つ。
U20 เชี่ยจะเหลือแค่5คนเหรอ
アンダー20。
จาก 300เหลือ5
blue lock で敗れるやつはこの先
จะไม่ได้ติดทีมชาติแล้ว
一生日本代表に入る権利を失う。
ไอ้เหี้ยว่าแล้ว แม่งคือมันคัดตัวทีมชาติไปเลยว่ะ
ここで立ち上がる。今からそれを測るテストを行う。さあ、鬼ごっこの時間だ。
ไอ้เหี้ย โอ้โห
制限時間は136秒。
136วินาที
ボールに当たったやつが鬼となり、
คนโดนบอลเป็นยักษ์เชี่ยลิงชิงบอลแต่
タイムアップの瞬間。
reverse
最底辺の俺が最初の鬼かよ。
เพราะเป็นคนที่โหลไง
恨みっこなしだぜ。
あいつの言ってること信じてんのかよ。
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วปะ
マジだったらどうすんだよ。
ここで負けた人間は一生日本代表にはなれない。
อดติดทีมชาติไปตลอดชีวิตเลยนะเดิมพันมันสูงมากนะ หนีกันหมดอะ
こっち来んなし。
悪いな、潔君。
おい、
ナムさん。
อามิตาพุทธว่ะ
ふざけんなてめえ。
こんなの絶対間違ってる。
ไอ้เหี้ยชอบ
だねえ、やべえ。
อ้าว คนหลับ
こいつまだ寝てやがれ。もらった。
อะ What
なんじゃこいつ。
おい、汚いやり方は嫌いだ。正々堂
เฮ้ย ขอโทษนะอิจิโกะมึงมาอยู่อะไรที่นี่เนี่ยไม่กลับโซโซไซตี้เหรอไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหมือนเลยไอ้เหี้ย
真面目くんですか。シャースキャリーナムさん。
โคตรเหี้ยเลยสัส
やろう、ガグリ潰す。
โอ้
ヘイ。
เชี่ย291
やめ。
เอ้า
おい、
โคตรเหี้ยเลย
やばい、当てなきゃ終わる。俺のサッカー人生があと1分で
นาทีเดียวอ่ะ
終わりたくない。これじゃ適当に蹴っても当たんね
ต้องเตะชิงปะ
え。俺よりランキング低い。あいつか。
ใช่
おら、全力で逃げ切ったるぜ。
นี่มันไม่ใช่การ์ตูนฟุตบอลทั่วๆไปแล้วว่ะคนดูผมว่าแม่งเหี้ยมากเลยอะการ์ตูนโคตรเหี้ยเลยแต่ทำไมผมลุ้นจังวะไอ้เหี้ยผมลุ้นชิบหายเลยวะมันจะเป็นยังไงต่อวะแม่ง
こんなんで俺の未来決まんのかよ。やばい。でもいい。まだサッカーを続けたい。終わりにしたくない。
บอลโคตร dark เลยเนี่ย
おりよ、
チャンスだよ。
おい、だから正々堂々やれっつってんだろうが。
อ้าว
早くどけお前。あ、
อ้าว
やべ、タイム。
ตะคริวเหรอ เฮ้ย
潔君当てろ、今のうちに。
ยิงดิรออะไรอะ
おい待て、
เฮ้ย เอาดิ
来んな
เอาดิ
来んなって。
เอาดิ
終わりたくねえよ俺、
เอาดิ
こんなとこで。
เอาดิ
勝てる。
เอาดิรออะไรอะ
生き残れる。
เออก็ให้มันจบไปดิไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ใช่เหรอถูกแล้วปะ
では終わる。やらな。ここはそういう場所だ。俺が夢を。
叶えるってことは誰かの夢を
ไอ้เหี้ย
終わらせるってことだ。
อ้าวอะไรอ่ะ
このままじゃ今までの俺と同じだ。
อืม
人生変えに来てんだよ。世界一になりに来てんだよ。強いやつに勝たなきゃ
เชี่ย
何も変われない。
เอาวะก็ยังดีนะ
いいね、君。
ต้องชนะคนที่เก่งกว่าตัวเอง
だよね。潰すなら。
一番強いやつっしょ。
เชี่ย ไอ้เชี่ยรับบอลมาเองเลยวะ
俺かよ。
ある者は言った。フットボールの世界において、一流のゴールキーパーやディフェンダー、ミッドフィルダーは育てることができるが、ストライカーだけはその類ではない。
อ้าว
一流のストライカーという生き物は、その時、最もフットボールの熱い場所に
เชี่ย แววตาแม่งไปหมดแล้ว
強いやつ。
แบมเอื้อ เรียบร้อย
突如として出現する。
เชี่ย ส่วนตัวเลยไหม อย่างที่ผมพูดไปเว้ยฟุตบอลการ์ตูนฟุตบอลเรื่องอื่นใช่ไหมจะเป็นอารมณ์แบบว่าสอนให้เตะบอลแบบว่าต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองต้องอะไรยังไงใช่ไหมเรื่องนี้ไม่กูจะยิงกูต้องเป็นกองหน้ากูต้องเก่งที่สุดผิดไปจากแนวฟุตบอลเรื่องอื่นที่เคยดูมาตลอดเลยเว้ยซึ่งผมมองว่าน่าสนใจมากแต่ไอ้เหี้ยไอ้ตัวละครอะไรนะไอ้โนเอลที่บอกว่าเก่งกว่าโรนัลโดและเมสซี่นะไปชิงบัลลงดอร์มาได้ที่ผมแม่งแบบไอ้เหี้ยช็อกเลยแต่เราก็ยังไม่เห็นใช่ไหมว่ามันเป็นนักเตะแบบไหนในฐานะคนที่ชอบดูบอลคนหนึ่งเนี่ยผมแม่งแบบ trigger แบบมึงใครเนี่ยมึงใครก่อนแต่ถามว่ามันน่าสนใจไหมสนุกไหมผมว่าแม่งดีนะน่าดูน่าสนใจมากแล้วก็ซีซั่นนี้ก็มีอนิเมะที่น่าดูขึ้นมาอีกเรื่องนึงถ้าคุณชอบ react นี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ comment พูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ